อ่ะกลุ่มกลุ่มตัวเองฟังนะคะ กลุ่มอื่นก็ฟังไปด้วยค่ะ ใช้ไมค์ฟังแม่
ครับผมตอนนี้การระดมสมองของทั้งสองกลุ่มนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้การถอดบทเรียน มีโจทย์ตั้งคำถามอยู่สามข้อครับสำหรับใบงานนะฮะ คือนี่ครับ คือแต่ละกลุ่มนะฮะ ได้บอกชื่อเลือกต้นไม้มันอย่างน้อยหนึ่งชนิดนะฮะสำหรับ เป็นพืชที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมในการปลูกลงในพื้นที่ของหนองเล็งทราย กับสภาพดินที่ได้ไปหู้ไปหันไปดูมานะฮะว่าจะมีต้นอย่างเหมาะในการปลูกพ่องแล้วก็ข้อสอง วิธีบำรุงดินในการปลูกต้นไม้ ที่ทุกท่านมีประสบการณ์มานะคิดว่าจะมี วิธีการปรุงดิน บำรุงดินจะได้นอกเหนือจากที่ได้ฟัง การบรรยายจากหัวหน้าวรริชัยสารมาแล้วพ่องนะฮะ แล้วก็คืออธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดตัวนะเพื่อใครมีไอเดียเจ๋งๆนะฮะ หรือว่าข้อที่สามครับ ต้นไม้ที่เลือกมาแล้วถ้าปลูกลงดินในหนองเลงทรายแล้วเขาจะมีวิธีการ ดูแลรักษาจะได้นะฮะ หลังจากการปลูกแล้วเขาจะดูแลมันจะได้ให้มันเจริญเติบโตโดยที่บ่บ่ตายนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าการระดมสมองของทั้งสองกลุ่ม จะมีไอเดียอย่างมา เพิ่มเติมจาก หลักวิชาการตีหัวหน้าวรฤทธิ์ชัยสารได้บรรยายไปพ่องนะครับผม
เจ้า คณะกรรมการทุกคนนะเจ้าและ พี่น้องอสมคน อสมทุกคนเจ้า
<laughs> หมวกหลายใบหน่อยเนาะ <laughs> ใส่พิษใบไปหน่อย
อันนี้กลุ่มหนึ่งนะเจ้า ไม่ลุงอะไรพูด ชื่อว่าต้นสะเดาอีกนะเจ้าการปลูกต้นสะเดานะเจ้า
อืม
ที่หนึ่งอัน
ต้นสะเดาเสลียม
ดับที่หนึ่งคุณสมบัติของ ต้นสะเดานะเจ้ามีคุณสมบัติที่ว่าเจริญเติบโต ในที่แล้งได้ สามารถปลูกได้ในดินทุกสภาพ มีประโยชน์ทั้งเป็นอาหารและ สร้างที่อยู่อาศัยนะ ใบสะเดาเนาะใบและดอก เมล็ดสามารถนำมาเป็น อาหาร ยารักษาโรคและก็ ทำยาฆ่าแมลงได้นะเจ้า วิธีปลูกขนาด หลุมกว้างเสาห้าคูณเสาห้าคูณเสาห้าสมนะเจ้า ระยะปลูก สี่คูณสี่หรือหกคูณหก ก็ได้นะเจ้าความกว้างนะเนาะความสูงอย่างนี้เนาะ เจ้า แล้วก็ ยังก็ รองก้นหลุมนะเจ้ารองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักของที่เราทำกันนะเจ้า สี่ถึงห้าหลุม ต่อ สามปิ๊บเนาะ วิธีดูแลรักษาก็ มันดูแลรดน้ำพรวนดิน จะใส่ปุ๋ย
อืม
การปลูกได้ง่ายๆจะปลูกต้นสะเดา
อ่า บ้านเฮา
หัวหน้ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
บ้านเฮานี่ห้องต้นเสลียมเนาะ อ่า
ก็ ก็ก็
เสลียมเนาะอ่า
ก็คืออ่า
ต้นเสลียมต้นสะเดา
จริงๆแล้วก็คือ เสลียมเนี่ยถือว่าเป็นเป็นไม้เป็นไม้เปิดน้ำอย่างหนึ่งเหมือนกันที่สามารถที่จะ ใจประโยชน์ได้เร็วเหมือนกันนะครับ ประมาณสองสามปี ถ้าเป็นถ้าเป็นเสลียมดอเนาะถ้ามีก้าเสลียมดอถ้านี่เม็ดมันออกออกมานะครับเดี๋ยวผมจะพ่อให้
อืม
นะแล้วเดี๋ยวเขาจะมาช่วยกันปลูกมันก็จะเป็นเหมือนกันที่เปิ้นว่าครับอย่างพวกเม็ดอย่างพวกใบ เนาะใบหรือว่าเมล็ดเนี่ยครับจะสามารถเป็นปัจจัยค่านะครับ แต่เป็นสารสำหรับไล่แมลงเนาะเพราะว่าพวกนี้มันจะเพราะว่าพวกนี้มันจะฆ่ามาได้ขนาดเขายังกินได้นะครับ แต่ว่า โดยโดยโดยรสรสรสขมแล้วก็สารเคมีบางตัวนะครับทำให้แมลงบ่ชอบเพราะนั้นเขาก็สามารถที่จะถ้าเขาปลูกเนาะถ้าเขาปลูก เสลียมตัวนี้เขาก็เอาเสลียมเนี่ยไปเป็น ธาตุหรือว่าเปิ้นเปิ้นเปิ้นห้อยครับไปเป็น วัตถุดิบในการที่จะเอาไปไล่แมลงสำหรับไม้ ที่เป็นไม้พืชผักสวนครัวของเราได้ครับขอบคุณครับ
วันนี้ นี่ถ้าได้กินกับอันน้ำปลาหวานกับอันปลาดุกอุ้ยของน้องนี่สมอนะครับหัวหน้าเนาะเออเข้าท่าเข้าท่า
ค่ะต่อไปค่ะเชิญเลยค่ะ
เนี่ยเสลียมกินกับปลาปลาปิ้งปลาดุกปิ้งนี่เหมาะกับแล้วนะฮะน้ำปลาหวาน อ่าต่อไปหำกลุ่มหนึ่งครับ
คนเขียนประจำเป็นต้องพูดก็ตามแก้ม
คนที่เป็นคนบอกคนเขียนนะพูด
ค่ะ ไม่ดังแม่ เอา
อืม
ครับไอ ต้นไม้ที่จะปลูกในหนองแวงทรายคือต้นไม้ลิ้นจี่นะครับ
ครับ
เพราะ ลิ้นจี่ นี้ทนเหมาะสำหรับดินที่ร่วนซุยก่อนปลูกเตรียม ต้องเตรียมขุดหลุมใส่ปุ๋ยหมักรองพื้นและนำไปปลูกแล้ว วิธีการบำรุง เอา ขี้วัวคุยควาย แล้วก็เศษหญ้าเศษใบไม้อะไรไป คลุมและใส่น้ำรดน้ำ แล้วก็ไอ้ พรวนดิน รดน้ำให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครับแค่นี้ครับ
อ๋อ กลุ่มนี้นี่แนะนำให้เป็นต้นลิ้นจีเลยนะฮะ
อ่า
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเลี้ยงลิ้นจี่แต่มีต้นเดียวนะที่บ้านอ่ะเขาเลี้ยงดี
ฮะ
ได้กินลูกใหญ่ๆทั้งทุกปี
ละ อ๋อใส่ยาก็พ่นยาก็
ก็ถือว่า
ธรรมชาติเลยเนาะ
ธรรมชาติ
โอ
ที่
ถามนี่เวลาพูดเงี้ย
้
ที่เลือกนะครับเพราะว่า
พูด
ฮะ
เกลียดยิบเลยนี่
ลิ้นจีเนี่ยเป็น เหมือนกับว่า
อืมอืมอืม
เขียนเงี้ยมันลำบากนิดนึง
ตอนเนี้ย ลิ้นจีเนี่ยจะเป็นไม้ผลประจำอำเภอแม่ใจไปแล้ว
อืม
นะครับเนาะเพราะว่าเขามีลิ้นจีเขามีลิ้นจีค่อนข้างที่จะเยอะและเขามีลิ้นจีที่เป็นลิ้นจีคุณภาพ นะเพราะฉะนั้นถ้าเอามาปลูกนะครับมันก็ถือว่าเป็นการใช้ของของ ห้องว่าน้อมนำศาสตร์พระราชานะครับเนาะมาปลูกก็คือว่าเขาจะต้องมีการเตรียมดินบำรุงดินให้ดีให้ก่อนนะครับแล้วก็เอาต้นไม้นะฮะเอาไม้กินอันนี้ถือว่าเป็นไม้กินเนาะนี่ถือว่าเป็นไม้กินนะครับอ่าตะกี้เป็นไม้ทั้งกินไม้ทั้งใจแต่นี่เป็นไม้กินนะเขาก็เอามาแล้วก็อ่าก็ ก็เห็นนะครับว่าว่าอย่างน้อยๆวันนี้เขาก็ยังเขาก็กำลังที่จะ ร่วมไปร่วมเดินทางไปใน เส้นทางเดียวกันคือเส้นทาง เรื่องของ ศาสตร์พระราศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนคือบ่ได้มองมิติเดียวแล้วนะครับปัจจุบันเขาบ่ได้มองมิติเดียวแล้วหลังจากนี้ไปเขาจะมองเรื่องดินนะครับเนาะเรื่องน้ำและก็เรื่องพืชที่เขาจะนำมาปลูกนะครับที่เป็นว่าดินน้ำป่าแต่ถ้าพืชดีที่สุดเนี่ยก็คือพยายามที่ทำให้พืชที่เขาปลูกนะเป็นป่านะครับบอกว่าจะเป็นเอ่อเป็นป่าหมายความว่ามีโครงสร้างมีโครงสร้างเป็นป่าคือมีก็ไม่ประมาณ เอ่ออย่างน้อยก็มีประมาณห้าเรือนยอดถึงเจ็ดเรือนยอดนะครับห้าถึงเจ็ดระดับจันเนี่ยนะครับนั่นคือโครงสร้างของป่าถ้าที่ใดมีต้นไม้เอ่อที่มีความที่มีความใกล้เคียงกับสภาพโครงสร้างป่าเนี่ยครับผมบอกแล้วว่า เขาอ่ะบ่ต้องกลัวเรื่อง อดอยากเพราะเขามีกินอยู่ โควิดที่ผ่านมาหันนะครับบ้านเขาจะบ่ค่อยเดือดร้อนต่อใดนักแต่กรุงเทพแต่ในเมืองใหญ่ๆบ่ได้เลยนะครับเพราะมันบ่มีอย่างกินแต่บ้านเขาอ่ะยังโอเคก็ยังไปให้ไปสวนเนาะเก็บผักอย่างต่ำข้างบ้านอย่างมากินอยู่นะครับแต่ถ้าเขา เดินไปด้วยกันเขาลดเคมีมันก็คือการพึ่งพาตัวเองของเขานะครับลดการนำเข้าเคมีเนาะลดการใจสิ่งที่ส่วนเกินนะครับมองถึงประโยชน์ของ ชุมชนมองถึงเรื่องของการเผยการมีช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนนะครับแล้วมองทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยครับ ทำยังไงให้เกิดคุณค่าสูงสุดไม่ใช่มูลค่าที่เป็นกำไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินไปด้วยกันแล้วเขาจะอยู่ได้อย่างมีความสุขแต้ๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ <laughs> ม่วนดีครับม่วนดี
อ๋อ ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนทำหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาอีกห้านาทีเนาะทำแบบทดสอบหลังเรียนให้คุณครูก่อนค่ะ
โอเคครับผมก็ อันนี้ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะ ครบจบทุกกระบวนการนะฮะเหลือแค่ทำแบบทดสอบหลัง ที่ได้เข้าอบรมกันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้ ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับในการติดตาม กิจกรรม การอบรม รักท้องถิ่นรักดิน รักแม่ใจวันนี้นะในการ มาเรียนรู้เรื่องการห่มดินแล้วก็อันวัชพืชต่างถิ่นที่ลูกหลานหนองเล็งซ้ายรวมถึง ระดมสมองเพื่อขอความคิดเห็นนะว่าใครมีประสบการณ์ที่จะมาแชร์กันในเรื่องของการปลูกต้นไม้ที่เหมาะสมกับดินที่หนองเล็งซ้ายก็เอามาแลกเปลี่ยนกันก็สำหรับ คลิปนี้ก็ได้ความรู้เยอะอยู่ครับถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามการทำงานของ G.Folk ต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีการปิดไอ้อย่างห้องก็นี่แฮมแฮมก็ ปิดอยู่แล้วอ๋อโอเคเดี๋ยวอาจจะมีแฮมคลิปนึงครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ